สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับ เรากำลังจะไปกินกาแฟร้านสาธารณะนะตามแผนกินกาแฟเสร็จก็อาจจะกินข้าวร้านที่พี่ม้าหามาแล้วก็ไปต่อกันที่สวนสัตว์ หัวหินแล้วก็ขับรถกลับถ้าแบตไม่พอก็ชาร์จนะถ้าแบตพอก็กลับเลยนะแยกยงแยกย้ายว่ากันไป หลับสบายหรือเปล่า หลับสบายหรือเปล่าโอเคใช่ไหม
อืม
โอเค ทุกคนหลับสบาย ตอนนี้ยอดเยี่ยมเราจะไปหากาแฟกินก่อนตอนนี้มันเปื่อยมากนะ ไปเริ่มวัน อรุณสวัสดิ์ มึงขยำอยู่นั่นแหละตอนที่กูพูด ขยำไม่หยุดกูกี้พอแล้วอรุณสวัสดิ์ทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
เออ เมื่อกี้ไปร้านกาแฟสารณะแล้วเป็นไงบ้างครับ กาแฟดีป่ะครับ
ดีครับดีดีราคาแพงมาก
ราคา ดี <laughs> ราคาดีเหี้ย
ราคาดี ราคาดีเลยไม่ได้กิน
ราคาดูเป็นมิตร
มี <laughs> อะไรนะ
<laughs>
จะซื้อชาไทย
ชาไทยอะไร
ชาไทย150
ไอ้เหี้ยแพงเกิน
แก้วนิดเดียวเอง
แก้วเท่าไหร่
ไม่รู้ก็เห็นเขาถือแก้วนี่มา
แก้วเท่านี้แก้วเท่านี้
ก็เล็กไป กินช็อตนะ
กินชอบแล้วดิ เหี้ยแล้วก็กูก็เลยเฮ้ยกูรู้สึกว่ามันแพงไปว่ะแล้วกูอ่ะปกติกินเมกาโน่ใช่ไหมแต่เมกาโน่นี่มันประมาณปกติก็คือ70 60 80อันสูงสุดเลยเมกาโน่ที่เคยกินคือ120แต่อันนั้นดีจริงอันนั้นดีจริง แล้วแบบเจอเมื่อกี้180อเมริกาโน่180เมกาโน่ธรรมดานะพี่ กูแบบอ้าวชิบหายแล้วเอาเฮาเป็น180ไม่กล้ากินว่ะไม่กล้ากินรู้สึกมันแพงไปก็เลยย้ายร้านมากินร้านชื่อร้านชิฟฟ่อนคาเฟ่นะถือว่าโอเคอยู่ใกล้ๆซอยหัวหิน51ตรงข้ามโรงแรมเฮียอะไรสักอย่างพุ่งมามึงก็น่าจะเจอนะแล้วก็ตอนนี้พี่ม้าก็พี่หมีซื้อกาแฟอีกร้านนึงอยู่ก็เดี๋ยวรอพี่หมาพี่หมีมาแล้วเดี๋ยวเราน่าจะไปกินข้าวกันในร้านที่พี่ม้า เคยไปนะแต่สาธารณะคาเฟ่เนี่ยคือกูอยากมาเองนะดูทรงร้านแม่งใช่แต่แบบ โหราคาไม่ไหวว่ะราคาแพงเกินนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามาเดี๋ยวแล้วก็แบบเงินเหลือแบบเหมือนแบบอยากจะโปรยเงินอ่ะก็อาจจะกินก็ได้นะประมาณนั้นแล้วก็ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปสวนสัตว์นะครับโอเคไปเจอกันที่ร้านข้าวแล้วกัน ถามว่าอะไรนะ
เดี๋ยวต้มยำมันจะร้อนไปหรือเปล่า
ต้มยำมันจะร้อนไปหรือเปล่า
เออ สำหรับอากาศไง
แล้วต้มยำเมื่อวานมันไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน มึงกินแล้วมึงร้อนเหรอ
ไม่รู้กูรอมันเย็นอะ
ต้มยำอะนะ
เออ
ต้มยำไม่ร้อน
มึงหมายถึงอากาศหรือมึงหมายถึงต้มยำ
เมื่อวานไม่ร้อน หมายถึงอะแบบมันเหมาะกับกินตอนนี้หรือเปล่าไง เข้าใจป่ะเก็ตที่กูจะสื่อไปเนี่ย
เอาตอนเช้าไง จะได้สั่งไง
มันก็กินได้นะกลัวกินได้แค่นี้
กินไปกินไป
เอาก็เอาก็เอา
ต้มยำน้ำข้นโป๊ะแตกหรือน้ำใส
หรือถ้าสมมติว่าถ้ากินเป็นต้มยำน้ำใสเนี่ยมันจะเย็นลงปะ
แตกไหม
ไม่เกี่ยวกับต้มยำ
มันจืดไหม
เอา หมึกผัดไข่เค็มครับ
หมึกผัดไข่เค็ม
ครับ
กลับมาถึงห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะจากตอนกลางวันที่แวะกินข้าวกันใช่ป่ะแล้วกูบอกว่ากูจะไปสวนสัตว์ตั้งแต่ตอนเช้าใช่ป่ะสรุปคือไม่ได้ไปเพราะว่าไอ้สวนสัตว์ที่ม้าดูกับของกูดูอะมันคนละอันกันเว้ยแล้วไอ้อันที่มียีราฟอะมันคือซาฟารีหัวหินและซาฟารีหัวหินค่าเข้า780เกือบเกือบ800อ่ะซึ่ง4คนก็รู้สึกว่าเอ้ยแม่งหนักไปว่ะก็เลยไม่ไปแล้วกันแล้วก็เลยย้ายไปเป็นเขาตะเกียบแทนนะก็อย่างที่เห็นตาม footage นั่นแหละก็คือไม่ใช่เขาตะเกียบสิเขานาน้อยไม่ใช่ทะเลน้อยอะไรทะเลเขาเต่าน่าจะทะเลเขาเต่านะซึ่ง feel ดีเพราะว่ากูเคยไปที่นี่กับไอ้เพชรตอนช่วงประมาณ3ปีที่แล้วมั้งแต่ว่าบรรยากาศยังเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีร้านอาหารขึ้นมาใหม่แล้วก็มีคาเฟ่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีนะอันนี้ก็ชิลๆโล่งๆก็ดีเหมือนกันรู้สึกว่าแบบได้ไปเจอทะเลแบบใกล้ทะเลอ่ะคือแบบตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ไปใกล้ทะเลขนาดนี้แต่ว่าเพราะว่าตอนแรกแผนตอนแรกมันคือสวนสัตว์เนาะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก็คือยอดเยี่ยมแล้วหลังจากนั้นก็ขับกลับเนี่ยก็คือกูขับก่อนแล้วกูก็ไปชาร์จแล้วก็พอช่วงราชบุรีมั้ง แวะเข้าห้องน้ำกันก็เปลี่ยนเป็นให้เซนขับไอ้เซนก็แบบเหมือนไอ้เซนมันไม่เคยขับแบบรถไฟฟ้านะก็ถามจุ๊กกิ๊กนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยก็สนุกดีแล้วก็ เหมือนแบบพี่เซนอ่ะเขาก็แบบขับช่วงตรงที่ราชบุรีอ่ะไปถึงนครปฐมอ่ะรถแม่งติดเหี้ยๆไอ้เหี้ยเซนขับแบบเมื่อยสัสๆปล่อยรถไหลอย่างเดียวปล่อย stop go อย่างเดียวสอนพี่เซนใช้ stop go ก็ใช้ stop go อย่างเดียวแล้วทีนี้มันก็เมื่อยใช่ไหมมันก็แบบอยากจะเปลี่ยนแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนกูเข้าไปเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูก็เหนื่อยกูขับมาทั้งทริปแล้วอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยมันเขาก็เลยเหลี่ยมกว่ามาไอ้เซนเขาขอลงไปฉี่เพราะว่าไอ้เซนนี่มันเป็นโรคแบบโรคฉี่บ่อยโรคฉี่บ่อยคือเขากลัวว่าเขาเป็นนิ่วเขาก็จะแบบเฮ้ยมึง เข้าห้องน้ำซะหน่อยเฮ้ยมึงเข้าห้องน้ำซะหน่อยมันจะมีไอ้ช่วงที่กูขับอ่ะ แล้วกูแบบคือแบบขับเลยปั๊มอ่ะคือกูไม่เห็นไงไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้ตั้งใจจะเลยนะแต่ว่าอยากจะแวะให้เพื่อนอยู่อ่ะปั๊มหน้าละกันปั๊มหน้าพอถึงปั๊มหน้ากูเลยอย่างเงี้ยปั๊มหน้าปั๊มหน้า แล้วก็ปั๊มหน้ากันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยยาวๆจนนั่นแหละครับถึงนครปฐมแล้วก็พี่เซนเขาก็ลงไปเข้าห้องน้ำนะฉี่แล้วก็ไอ้เหี้ยมาเขานึกได้ว่าไอ้เหี้ยกูปวดเยี่ยวเหมือนกันเว้ยมาก็ลงไป ไอ้เซนไงมาเขาแข่งกันเยี่ยวรีบเยี่ยวให้เสร็จเร็วๆสรุปคือพี่เซนเสร็จก่อนเพราะไอ้เซนมันลงไปก่อนนะแล้วก็ไอ้มาก็เลยได้ขับกลับแล้วก็ขับกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะแถวคอนโดมาพอกินก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จก็แยกย้ายกันไปส่งหมีส่งเซนอะไรเงี้ยกลับมาที่ห้องเพลินแล้วกูรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยจนแบบไม่รู้ทำไมคือคิดว่าอาจจะเป็นเพราะดาวกาแฟหรือเปล่ากาแฟไม่คุ้นเคยอะไรอย่างงี้แต่ว่า รสชาติเมื่อกาแฟเมื่อตอนกลางวันก็คือถือว่าดีอยู่นะแล้วก็เลยนอนพักผ่อนนอนเลยนอนหลับที่ห้องเพลินนอนตรงพื้นเลยเพราะว่าบนเตียงเพลินทำของรกไว้นะ แล้วก็พอนอนเนี่ยนอนแล้วก็กูหลับไปเลยเว้ยแล้วก็รู้ตัวอีกทีคือเพลินเข้ามานั่งอยู่ในห้องแล้วแล้วกูแบบอะไรครับเนี่ย แล้วก็กินข้าวอาบน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้คุยกับพวกมึงเลยนะขอโทษทีแต่ว่า enjoy กับช่วงขับรถแล้วคุยกับเพื่อนไปสเปเฮระ deep talk กันแล้วก็ยาวไปถึงแบบเรื่องปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยซึ่งมันสนุกอ่ะเป็นเวลาแห่งแบบ magic moment ที่อยู่เพื่อนนะก็ประมาณนี้ก็ไว้เดี๋ยวมีทริปหน้าเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูอีกนะสำหรับวันนี้นะประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าก็เดี๋ยวไปตัดคลิปด้วยพรุ่งนี้วันจันทร์ละสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมดีใจนะที่มาดูคลิปเมื่อวานกันนะเห็นแบบปกคลิปมันจะงงๆหน่อยเอ๊ะใครคืออะไรอะไรก็ตามนั้นแหละลองไปดูในคลิปกันสนุกสนุกอยู่ดีนะครับย้อนกลับไปดูกันได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูเมื่อวานก็ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ